วันนี้อารมณ์ดี อยากจะกินฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกที่บ้านจะมีอยู่3ต้นนะคะ ของเราจะปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ต้นสูงท่วมหลังคาบ้านเลย ปกติเราจะไม่ห่อเพราะว่าเราจะปลูกไว้เผื่อกระรอก กระแตถ้าอยากมากินเราให้กินฟรีค่ะ ต้นไม้ที่ไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่มีสารพิษ ใบจะเป็นรูๆแบบนี้นะคะ
Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ส่วนลูกของฝรั่ง ถ้าอยากจะทานจริงๆเราก็ต้องห่อนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลง แมลงก็จะเข้ามาเจาะ ทำให้มีหนอนข้างใน ถึงเวลาลูกใหญ่แล้วเราก็จะทานไม่ได้นะคะ จะมีหนอนข้างใน มาลัยก็จะใช้วิธีการห่อโดยใช้ถุงพลาสติก ถ้ามีใครมาขอ เราก็จะตอนให้ ส่วนมากจะตอนให้นะคะ ตอนขายก็ส่วนมากมากค่ะ ส่วนมากที่สวนจะปลูกแบบเกษตรผสมผสานและอินทรีย์นะคะ คนได้กิน สัตว์ได้กิน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เราอยากทานอะไรเราก็ปลูกแบบนั้น ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง รสชาติดีไม่แพ้กันค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยในสวนมาลัยก็จะปลูกฝรั่งหลายๆสายพันธุ์ค่ะ เอาไว้ทานจะได้ไม่ต้องซื้อไงคะ